ฮัลโหล สวัสดีสวีดัต มีคนอยู่ไหม ตอนนี้อยู่คนเดียว สวัสดีค่ะทุกคน คือหนูแบบตกใจมาก เมื่อกี้หนู ทุกคนมารอทุกคนมาก่อนจะเล่าให้ฟัง ตอนที่หนูอยู่คนเดียวอยู่ห้องพี่มามิงนะคะ แต่ว่าห้องนี้ไม่มีใครอยู่นะ หัวใจจะวาย เดี๋ยวก่อนนะ คือหนูอยู่ห้องพี่มามิงชั้น4ใช่ไหม สวัสดีค่ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะพี่เฟรม ก็คือ อุ๊ย ไม่กล้าเล่ามัน คือว่าเมื่อกี้เปิดประตูห้องออกไปกำลังจะกลับห้องตัวเองมาเรียนร้องเพลงเฉยๆ ตอน1 ทุ่มเสร็จแล้ว เปิดประตูออกไป <laughs> หนูไม่เคยตกใจมาก่อนในชีวิตนี้ เปิดประตูออกไปใช่ไหมคะ แล้วหนูก็ เจอ หนูก็ได้ยินเสียงก่อน หนูได้ยินเสียงแบบคุกคักคุกคักคุกคักอะไรแบบนี้ หนูก็เลยหันไป แล้วหนูก็เจอตุ๊กแกตัวใหญ่แบบเท่ามือเลยอะ ตัวใหญ่เท่าเนี้ย อ้วนมาก พี่มิง หนูเจอตุ๊กแกพี่ หนูแบบหนูกลัวมากอะ แล้วมันก็วิ่งอะ แล้วมันก็กำลังจะกระโดดใส่หนูอะพี่ แล้วหนูโทรหาพี่คณิงใช่ไหม พี่คณิงไม่รับสายอะ หน้าห้องเลยพี่ หน้าห้องแบบตรงห้องน้ำอะ น่ากลัวมาก ตัวใหญ่แบบจำได้ว่ามันเท่านี้เลยอะ แล้วคือแบบว่า <laughs> ที่หอทุกคนก็กลัวตุ๊กแกใช่ไหม ก็เลย รอสักพักเดี๋ยวก็คงไป พี่หนูแบบอยู่ใกล้หนูอยู่ตรงเนี้ย คือประตูห้องน้ำมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วหนูก็เปิดออกไปแล้วตุ๊กแกมันก็อยู่ตรงนั้นเลยอะ แบบไม่เคยกลัวเลยขนาดนี้มาก่อนที่เป็นสัตว์มีชีวิตอะไรแบบนี้ พูดไม่รู้เรื่องแล้ว พี่คณิงตัดสาย พี่คณิงไม่รับสาย คือไม่ได้กลัวถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกตอนนี้อยู่ข้างในแต่เปิดไปไม่รู้ว่าน้องจะอยู่ตรงไหน ตอนแรกน้องน่าจะอยู่ข้างบนค่ะ ตอนแรกน้องอยู่บนประตูนะ แล้วหนูก็เปิดประตูออกไป แล้วน้องก็วิ่งหนูแบบรู้ถึงแบบแรงที่หนูผลักแล้วประตูแบบมันจะเป็นร่องใช่ไหม มันโดนน้องอ่ะ เสร็จแล้วน้องก็เลยวิ่งไปฝั่งนั้นน่ะ แล้วแบบน้องตัวใหญ่มาก น้องตัวใหญ่มาก ตอนนี้หนูออกจากห้องนี้ไม่ได้ หนูก็เลยเปิดแอร์อยู่ นั่งอยู่ที่เก้าอี้ ทำยังไง ดี คือที่หอเนี้ยถ้าเป็นตอนเนี้ยไม่มีใครที่มาได้นอกจากพี่คณิงแต่พี่คณิงไม่รับสาย หรือว่าหนูจะวิ่งออกไปเลยดีแล้วถ้าน้องกระโดดใส่หนู หนูก็โดดต่อเลย เอ้ยทำยังไงดี แบบหนูแบบกำลังคิดอยู่ว่าหนูควรจะตกใจกับอะไรก่อนอันดับแรก เมื่อกี้หนูก็นั่งฟังผล GE แล้วก็หนูก็เปิดประตูออกไปด้วยดูแบบ อะไรเนี่ย ทำยังไงดี พี่มิงพี่มิงพี่มิง ตอนห้องใช่ไหมหน้าห้องหน้าห้องพี่เลยพี่ คือหนูอ่ะจะเล่าว่าคือหนูขึ้นมาตั้งแต่ตอนเช้าเพราะว่า ตอนเช้ามา ทำอะไรอ๋อ มาอัดคลิปหนึ่ง เสร็จแล้วหนูก็ได้ยินเสียงตรงถังขยะหน้าห้องพี่จำได้ใช่ไหมว่ามันจะมีถังขยะหน้าห้องพี่ที่มันวางอยู่ประมาณ3อัน แล้วหนูก็ได้ยินเสียงคัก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 หนูก็แบบเอ้ยตัวอะไรหน้าแล้วหนูก็มองหนูไม่เห็นแต่ว่าหนูรับรู้ได้ว่ามันมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้น <laughs> แล้วหนูอ่ะก็ได้ยินอีกรอบตอนที่ขึ้นมา เอามือถือหรืออะไรสักอย่างเสร็จแล้วหนูก็มองอีกรอบหนูก็นึกว่าจิ้งจกเพราะว่าปกติชั้น4มีจิ้งจกเยอะ แต่แบบตอนนี้มันเป็นตุ๊กแกอะ คือดูอยากออกไปแล้วแต่ดูออกไปไม่ได้ดูออกไปเลยดี คนดูให้หนูหน่อยได้ไหม ดูไม่กล้าเปิดประตูจริงๆนะเนี่ย คือกลัว ที่เขาจะกระโดดใส่เราหรือเปล่า พี่ ถ้าเปิดไปแล้วเขากระโดดมาหนูจะทำยังไงดี ช่วยคิดก่อน คงไม่ได้อยู่บนนี้ใช่ไหมแบบเปิดไปก็ฟิวลงมา ใจจะวาย ไม่กล้าขึ้นมาห้องนี้แล้ว หนูควรโทรบอกพี่ทีมงานไหม ให้มาจับตุ๊กแกให้หนูหน่อย แบบติดตามมากอะตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่ พี่คณิงไม่รับสายแล้ว อย่าเปิดเหรอ โทรแล้วอะแต่พี่คณิงไม่รับอะ ตัวให ใหญ่มากเลย ไม่หลับพี่นิ้งตัดสายอ่ะ โอ้ย ไม่อยู่แล้ว ไปแล้วนะ <laughs> ไปไม่ได้สินะ กลัว คุยอะไรดี แค่อยากได้คนอยู่เป็นเพื่อนเขาตกใจเฉยๆขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนนะคะ ฮัลโหล ห้ามออกมานะ ดูให้หน่อย <laughs> กลัวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ อุ้ย เมื่อกี้เห็นไหม
<laughs> เย้ปลอดภัยดีค่ะ
ปลอดภัยดีค่ะ
จักกิ้มก็คือจิ้งจกส่วนต๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตะแกเพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต๊กโตต๊กโตก็คือจิ้งจกเฮ้ยต๊กโตก็คือตุ๊กแกเฮ้ยถูกแล้วเพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต๊กโตจักกิ้มก็คือจิ้งจกส่วนต๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตะแก